จริงนะฮะ เพิ่งสอบเสร็จนะครับเพิ่งสอบเสร็จสอบ3วันติดนะครับพุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมานี้นะครับบวกกับการอ่านหนังสือที่หนักหน่วงนะครับอีกตลอดเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับก็ดูแลตัวเองได้แค่นี้นะ แต่ ก็พยายามแล้วนะ ที่ทำมาทั้งหมดเนี้ยไม่ได้เพื่อตัวเองนะแต่ว่าเพื่อตัวเอง ยังหวานได้เหมือนเดิมนะครับ อยากจะบอกตรงๆว่านะครับมางานนี้ใจแป้วมากนะฮะ มีระบบสนทนาด้วย มางานนี้ใจแป้วมากนะครับเดินมาถึงเข้าหลังเวทีมานายแบบแต่ละคนถอดเสื้อ ยืนบึ้กอยู่ ฮะ โทษนะครับอย่ายุให้ลิศถอดเสื้อ ลิศไม่อยากให้พี่เขาตกงาน โดนดักต่อยซะละ แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปข้างหลังแล้วแบบใจแป้วมากจริงแต่ละคนยืนบึกอยู่นะฮะเราก็เข้าไป ขอพื้นที่ยืนบ้างดิพี่ ข้างล่างไม่มีอากาศจะหายใจ พอเดินผ่านฝูงผู้ชายไปปุ๊บ ฮะ เดินผ่านกลุ่มผู้ชายไปปุ๊บไปเจอกลุ่มผู้หญิงต่ออีก นึกว่าเสาไฟฟ้าแต่ละคน จะสูงไปไหนนะครับใครที่ส่วนสูงเกินขนาดก็ตัดขาแบ่งมาที่นี่บ้างนะฮะทุกวันนี้เนี่ย ฮะ กางเกงที่พับขาไม่ใช่ว่าเป็นแฟชั่น แต่ขาลิศมันสั้นมากจริง